สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ พบกับผมในช่อง สปอยดอทคอม และหนังที่ผมจะมาสปอยในคลิปนี้ จะเป็นแนวอวกาศที่มีชื่อเรื่องว่า Mission to Mars ที่จะบอกถึงความโหดร้ายในห้วงอวกาศ และความลึกลับบนดาวอังคาร เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร ก็เชิญดูสปอยกันได้เลยครับ โดยหนังจะเปิดเรื่องมาที่งานเลี้ยงฉลองของนักบินอวกาศ ที่จะเดินทางไปดาวอังคารในวันพรุ่งนี้ วูดดี้และเชอร์รี่สองสามีภรรยาที่จะได้เดินทางไปสำรวจดาวอังคาร และลุคอีกหนึ่งนักสำรวจที่จะเดินทางไปสำรวจดาวอังคารก่อนเป็นทีมแรก ระหว่างที่ลุคกำลังบอกลาภรรยาและลูกของเขาอยู่นั้น ก็ได้มีเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งขับรถมาที่งานพอดี และเขาก็มีชื่อว่าจิม ลุคจึงออกไปต้อนรับเขาด้วยความดีใจ จากนั้นจิม วูดดี้ และลุคก็มานั่งคุยกันกันอย่างสนุกสนาน ระหว่างนั้นจิมก็ได้หลุดปากพูดเรื่องของแม็กกี้ขึ้นมาทำให้บรรยากาศกลายเป็นความโศกเศร้าไปแทน หลังจากที่งานเลี้ยงจบ วูดดี้ก็ได้บอกลาจิมและลุคพร้อมบอกกับลุคว่าไปเจอกันอีกครั้งที่ดาวอังคาร และเขาก็ขับรถกลับไป จากนั้นลุคจึงเข้ามาคุยกับจิมและบอกว่าการสำรวจดาวอังคารในครั้งนี้มันควรที่จะเป็นของจิมและแม็กกี้ จิมจึงบอกว่าเขาเป็นเกียรติมากแล้วที่อย่างน้อยเขาก็ได้รับการฝึกเพื่อไปดาวอังคาร จากนั้นจิมก็อวยพรให้ลุคโชคดี ซึ่งลุคก็ยอมรับคำอวยพรนั้นด้วยเช่นกัน ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เรารู้นะครับว่าจิมก็เคยเป็นหนึ่งในนักสำรวจด้วยเช่นกัน แต่เขาต้องถอนตัวออกมาก่อน เพราะเขาต้องดูแลแม็กกี้ภรรยาของเขาที่กำลังป่วยอยู่แทน จนกระทั่งเธอจากเขาไป จากนั้นหนังก็จะตัดกลับมาในช่วงที่ทีมของลุคได้ลงมาสำรวจผิวดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่พวกเขากำลังสำรวจพื้นผิวกันอยู่นั้น หุ่นยนต์สำรวจก็ได้ส่งข้อมูลมาว่ามันได้พบสิ่งแปลกๆณจุดๆหนึ่ง พวกเขาจึงอัดวิดีโอเพื่อส่งข้อมูลไปที่สถานีอวกาศ และออกเดินทางไปที่นั่นทันที และหนังก็จะตัดกลับมาในสถานีอวกาศในช่วงที่วิดีโอนั้นถูกส่งมาถึงแล้ว ซึ่งจิมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาทำงานที่นี่ด้วย ในวิดีโอนั้นทีมของลุคก็บอกถึงสาเหตุที่เขาต้องไปที่นั่น รวมถึงการเซอร์ไพรส์งานวันเกิดให้กับจิมเพื่อนรักของเขา และหนังก็จะตัดกลับมาอีกครั้งเป็นช่วงที่ทีมของลุคได้มาถึงตำแหน่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งที่นี่พวกเขาก็จะได้ยินเสียงประหลาดที่ดังขึ้นอยู่ตลอดเวลาทำให้พวกเขาสงสัยว่าเสียงประหลาดนี้มันคือเสียงอะไร จากนั้นพวกเขาจึงตรวจสอบดูว่ามันมีอะไรอยู่ที่ใต้ภูเขาลูกนั้น ซึ่งเรดาร์ก็ตรวจจับได้ว่ามันคือโลหะแข็ง ระหว่างที่พวกเขากำลังสำรวจกันอยู่นั้น เรดาร์ของพวกเขาก็เกิดดับไป จากนั้นภูเขาลูกนั้นก็เกิดกลายเป็นพายุที่รุนแรงมากๆ จนทำให้ลูกทีมของลุคคนหนึ่งถูกหินกระเด็นใส่หน้าจนตายทันที ส่วนลูกทีมของเขาอีกสองคนก็ถูกดูดเข้าไปในพายุนั้น จนร่างกายของพวกเขาแหลกสลายไปเช่นกัน หลังจากที่พายุนั้นสงบลง ภูเขาลูกนั้นก็หายไป จนทำให้เราได้เห็นวัตถุประหลาดที่มีหน้าคล้ายคนโผล่ขึ้นมาแทน ตัดกลับมาที่สถานีอวกาศอีกครั้ง ระหว่างที่วูดดี้และเชอร์รี่กำลังทำงานกันอยู่ มั้งนะ เพื่อเตรียมการไปดาวอังคารเป็นทีมต่อไป ฟิลหนึ่งในทีมของวูดดี้ก็เข้ามาบอกพวกเขาว่า พวกเขาในทีมได้ถูกเรียกตัวไปที่ห้องควบคุมทำให้พวกเขาได้รู้ข่าวที่ว่า ทีมของลุคได้ขาดการติดต่อไปหลังจากที่พวกเขาได้พบความรุนแรงของพลังงานบางอย่างที่พุ่งขึ้นมาเลหัวหน้าของพวกเขาจึงบอกว่าพลังงานที่รุนแรงแบบนี้คงไม่ทำให้คนในทีมรอดได้วูดดี้จึงบอกให้พวกเขาตรวจสอบยานรีโมซึ่งก็คือยานเสบียงที่อยู่ในวงโคจรของดาวอังคารในตอนนี้เพราะวูดดี้คิดว่ายานรีโมน่าจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างที่พอจะบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นกันแน่ และสิ่งที่วูดดี้คาดก็เป็นจริงเพราะข้อมูลบางอย่างได้ถูกส่งมาที่ยานรีโมด้วยและสิ่งที่ถูกส่งมามันก็คือวิดีโอจากลุคที่บอกพวกเขาว่ามีพายุรุนแรงได้โจมตีพวกเขาจนทำให้คนในทีมของเขาตายหมด และมีเพียงแค่เขาที่รอดออกมาได้และวิดีโอก็ตัดจบลงตรงนั้นหลังจากนั้นเทอร์รี่จึงเดาว่าพลังมหาศาลแบบนี้น่าจะทำให้ยานฉุกเฉินพังไปด้วยทำให้ลุคไม่สามารถกลับมาได้ พวกเขาจึงบอกกับเลว่าเขาต้องการที่จะไปช่วยลุคให้เร็วที่สุดเลจึงตอบกลับมาว่าการไปที่นั่นต้องใช้เวลาในการเตรียมการไม่งั้นพวกเขาจะเป็นอันตรายจิมที่รู้เรื่องราวของดาวอังคารเป็นอย่างดีอีกทั้งเขายังเป็นคนออกแบบภารกิจไปดาวอังคารในครั้งนี้เขาจึงได้เสนอเลว่าเขาจะปรับปรุงแผนเพื่อทำให้ทีมของวูดดี้ไปที่ดาวอังคารได้เร็วขึ้นทำให้เลยอมตกลงและให้จิมส่งแผนให้เขาในวันพรุ่งนี้ทันทีพวกเขาจึงกลับไปทำงานกันต่อในที่สุด จากนั้นวูดดี้จึงคุยกับเลต่อเพื่อต้องการให้จิมไปที่ดาวอังคารกับพวกเขาด้วยเลจึงปฏิเสธเขาและบอกเขาว่าจิมได้ถอนตัวจากการเป็นนักบินแล้วอีกทั้งภรรยาของเขาก็เพิ่งเสียไปด้วยซ้ำเขาจึงไม่ไว้ใจที่จะให้จิมเดินทางไปด้วยวูดดี้จึงตอบกลับไปว่าถ้าไม่ใช่เขาก็คงไม่มีใครที่จะสามารถทำงานดีได้ดีกว่านี้อีกแล้วและให้คำสัญญากับเลว่าพวกเขาจะพาลุคกลับมาให้ได้อย่างแน่นอนเมื่อเลได้ยินอย่างนั้นเลจึงยอมให้จิมเดินทางไปด้วยในที่สุด ต่อมาทีมของวูดดี้ก็ได้เริ่มเดินทางไปที่ดาวอังคารตามแผนที่จิมวางไว้ระหว่างที่วูดดี้กำลังสำรวจดาวอังคารอยู่นั้นเขาก็พบว่ามีพายุฝุ่นที่กำลังตรงมาที่ค่ายของลุคและมันจะปกคลุมทั้งดาวจนไม่สามารถที่จะนำยานลงจอดได้ไปอีกนาน วูดดี้จึงแนะว่าพวกเขาควรจะลงจอดที่ดาวอังคารก่อนกำหนดการพวกเขาจึงส่งรายงานไปให้เลเพื่อขอให้ทีมของเขาได้ลงไปสำรวจดาวก่อนกำหนด หลังจากที่ทีมของวูดดี้เข้ามาใกล้ดาวอังคารแล้วพวกเขาก็ได้รับรายงานว่าพวกเขาสามารถนำยานลงจอดได้ในวันพรุ่งนี้ทำให้คนในทีมดีใจอย่างมากจากนั้นจิมจึงเปิดวิดีโองานเลี้ยงฉลองระหว่างเขาและแม็กกี้ที่ถ้าแม็กกี้ไม่ป่วยไปซะก่อนพวกเขาคงจะได้ไปที่ดาวอังคารด้วยกันแล้วล่ะครับซึ่งวิดีโอนั้นเราก็จะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาตั้งแต่ที่พวกเขาเรียนด้วยกันจนทำงานด้วยกันเลยทีเดียว ในวิดีโอนั้นแม็กกี้ก็ได้พูดไว้ว่าชีวิตคือการค้นหาชีวิตเราเกิดมาเพื่อยืนอยู่บนโลกใหม่และมองไปไกลพอเพื่อค้นหาอีกโลกแล้วไปที่นั่นจากนั้นจิมก็หยุดวิดีโอนั้นวูดดี้ที่ได้ฟังอยู่กับจิมก็บอกว่าถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกลุคไม่ใช่เหตุการณ์ธรรมชาติมันต้องมีใครสักคนที่ทำให้มันเกิดขึ้นจิมและวูดดี้จึงตกลงกันว่าพวกเขาจะไม่กลับจนกว่าจะรู้คำตอบ ในวันต่อมาก็ถึงเวลาที่พวกเขาต้องเดินทางไปที่ดาวอังคาร ระหว่างที่พวกเขากำลังเตรียมการกันอยู่นั้น ก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อฝูงอุกกาบาตได้พุ่งชนยานของพวกเขา ซึ่งความรุนแรงของมันนั้น ก็ได้ทำให้หินอุกกาบาตส่วนหนึ่งได้ทะลุเข้ามาในตัวยาน จนฟิลได้รับบาดเจ็บ และตัวยานก็เกิดรอยรั่วทำให้อากาศภายในยานเริ่มรั่วไหลออกไป วูดดี้จึงรีบไปปิดรอยรั่วนั้นทันที เมื่อเขาปิดเสร็จ จิมก็บอกว่ายังมีอีกรอยรั่วหนึ่ง และจำเป็นต้องออกไปปิดมันจากข้างนอก วูดดี้ก็อาสาที่จะไปปิดรอยรั่วนั้นเอง เมื่อวูดดี้ออกไปข้างนอก เขาก็ไม่สามารถที่จะหารอยรั่วนั้นได้ จิมจึงบอกให้เทอร์รี่บีบของเหลวออกมา เพื่อทำให้มันลอยออกไปนอกยาน ทำให้วูดดี้สามารถรู้จุดที่เกิดรอยรั่วได้ และในที่สุดยานก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง จากนั้นวูดดี้ก็ต้องการที่จะหาจุดอื่นที่มันอาจจะเสียหายอีก แต่ฟิลกลับบอกให้วูดดี้กลับมาทันที เพราะยานของพวกเขากำลังเข้าใกล้วงโคจรของดาวอังคารแล้ว วูดดี้จึงต้องรีบกลับไปทันที และนั่นก็ไม่ได้ทำให้พวกเขารู้เลยว่า ตัวยานยังคงมีรอยรั่วอยู่ที่ท่อส่งเชื้อเพลิงด้วย เมื่อวูดดี้เข้าประจำการตำแหน่งของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเขาจึงเริ่มทำการส่งยานของพวกเขาไปลงจอดที่ดาวอังคารทันที แต่ขณะที่ยานกำลังเติมเชื้อเพลิงอยู่ รอยรั่วจากท่อส่งเชื้อเพลิง ก็ได้ทำให้เชื้อเพลิงบางส่วนรั่วออกมานอกอวกาศ และเมื่อพวกเขาสามารถเติมเชื้อเพลิงได้เต็ม จิมจึงกดปุ่มเพื่อเดินทาง ส่งผลให้เชื้อเพลิงที่รั่วออกมาโดนเข้ากับไอจากการเผาไหม้พอดี ทำให้ยานส่วนล่างของพวกเขาเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง จนยานของพวกเขาไม่สามารถใช้งานได้อีก และถ้าเมื่อยานของพวกเขาตกสู่ชั้นบรรยากาศของดาวอังคาร มันก็จะเกิดระเบิดขึ้น จิมจึงบอกให้พวกเขาทิ้งยานนี้ไป และให้ไปใช้ยานรีโมที่กำลังโคจรอยู่บนดาวอังคารแทน จากการที่ยานของพวกเขาไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป พวกเขาจึงต้องเดินทางกันไปเองด้วยชุดอวกาศ หลังจากที่พวกเขาค้นหายานรีโมเจอ พวกเขาจึงสละยานและเดินทางไปที่ยานรีโมทันที แต่ด้วยความเร็วของมันก็ไม่สามารถทำให้พวกเขาตามมันทันได้ วูดดี้จึงให้จิมถือปืนโซ่ไว้ เพราะเขาจะเป็นคนอาสาเอาโซ่นั้นไปติดกับยานรีโมแทน เพื่อดึงพวกเขาไปให้ถึงยานเร็วขึ้น เมื่อวูดดี้เดินทางไปได้สักพัก พลังงานของเจ็ตที่เอาไว้ลดความเร็วก็หมดลง ทำให้เขาอาจจะต้องกระแทกกับยานรีโม ซึ่งเทอร์รี่เองก็มองดูวูดดี้ด้วยความเป็นห่วง สุดท้ายเขาก็สามารถนำโซ่ไปเกี่ยวกับยานรีโมได้สำเร็จ และวูดดี้ก็ไม่สามารถเกาะยานนั้นไว้ได้ ทำให้ตัวเขาหลุดออกจากยานรีโมทันที ท่ามกลางเสียงร้องของเทอร์รี่ที่เรียกชื่อของเขาอยู่ตลอดเวลา จิมจึงให้เทอร์รี่ถือปืนโซ่นั้นไว้ เพื่อให้เธอดึงพวกเขาไปที่ยานนั้นเอง ระหว่างนั้นจิมก็บอกกับวูดดี้ว่าถ้าไปถึงยานแล้ว พวกเขาจะไปรับตัวเขา แต่เทอร์รี่ก็บอกว่ามันใช้เวลานานเกินไป พวกเขาคงไม่สามารถไปรับตัววูดดี้ได้ทัน จิมจึงบอกว่างั้นพวกเราก็ต้องเร่งมือ ซึ่งวูดดี้เองก็ยอมรับการตัดสินใจนั้นของจิมเหมือนกัน หลังจากที่พวกเขาสามารถไปถึงยานนั้นได้อย่างปลอดภัย และเตรียมที่จะเข้าไปในยาน เทอร์รี่ที่ไม่สามารถรอได้อีกต่อไป เธอจึงพุ่งออกไปจากยานเพื่อไปรับตัววูดดี้ด้วยตัวคนเดียวทันที จิมและฟิลจึงบอกให้เธอกลับมา แต่ก็ไม่เป็นผล วูดดี้เองก็ช็อกกับสิ่งที่เทอร์รี่ได้ทำลงไป พร้อมกับกล่อมให้เธอกลับไปซะเพราะเทอร์รี่ไม่มีเชื้อเพลิงพอที่จะสามารถช่วยเขาได้อีกแล้วแต่เทอร์รี่ก็ไม่ตัดใจง่ายๆเธอจึงยิงปืนโซ่เพื่อที่จะให้วูดดี้เกาะมันแต่แล้วสายโซ่ก็ไม่สามารถไปถึงตัววูดดี้ได้ วูดดี้จึงพยายามกล่อมให้เธอกลับไปอีกครั้งแต่เธอก็ยังฝืนที่จะช่วยเขาต่อไปสุดท้ายวูดดี้ก็ต้องถอดหมวกอวกาศของเขาออกเพื่อที่จะให้เทอร์รี่ตัดใจจากเขาซะเป็นผลทำให้ร่างกายของเขาเริ่มแข็งและตายลงในที่สุดเทอร์รี่จึงเศร้าเสียใจอย่างมาก เช่นเดียวกับจิมที่ได้มองดูเพื่อนของเขาตายไปต่อหน้าต่อตา และแล้วเทอร์รี่จึงยอมกลับยานไปได้ในที่สุด หลังจากที่พวกจิมสามารถนำยานรีโมลงจอดใกล้ค่ายของลุคได้สำเร็จพวกเขาจึงเข้าไปตรวจยานฉุกเฉินเพื่อดูว่ามีอะไรเสียหายหรือไม่และผลของการตรวจสอบก็ทำให้พวกเขาพอใจอย่างมากที่ยานไม่ได้เสียหายอะไรมากจนซ่อมไม่ได้ซึ่งพวกเขาเองก็ได้นำอุปกรณ์ซ่อมมาด้วยเช่นกัน เมื่อจิมได้สำรวจในยานไปได้เรื่อยๆเขาก็รู้ว่าในตัวยานนั้นมีอากาศอยู่ จากนั้นเขาจึงเข้าไปที่เรือนเพาะชำและเขาก็พบกับพืชที่ทำให้เขาพิสูจน์ได้ว่าพืชก็สามารถเติบโตขึ้นได้ที่ดาวอังคารเช่นกัน จากนั้นเราก็จะได้พบกับลุคที่มองดูจิมอยู่ข้างหลังอย่างกับหนังสยองขวัญ เมื่อจิมหันไปดูลุคจึงเข้าไปทำร้ายจิมทันทีเพราะคิดว่านั่นไม่ใช่จิมจากนั้นฟิลก็ได้เข้าไปห้ามลุค และหลังจากที่จิมได้เตือนสติลุคว่าพวกเขามาที่นี่ก็เพื่อช่วยลุคทำให้ลุคถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ และลุคจึงถามถึงวูดดี้ต่อทำให้ความดีใจก่อนหน้านั้นกลายเป็นความเสียใจไปแทนทันทีที่เขารู้ว่าวูดดี้ได้ตายไปในระหว่างที่กำลังเดินทางมาช่วยเขาหลังจากที่ลุคทำใจได้สำเร็จเขาก็บอกถึงความเหลือเชื่อของพืชต่างๆที่มันสามารถปลูกได้ที่นี่แต่จิมก็ได้ขัดจังหวะเขาด้วยการถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลุคก็ตอบเพียงว่ามีพลังงานบางอย่างที่โผล่ออกมาจากภูเขาตอนที่เขาเข้าไปสำรวจและมันก็ทำการโจมตีพวกเขาจนลูกทีมของเขาตายหมดจากนั้นลุคจึงให้พวกเขาดูสิ่งที่เหลือเชื่อที่เขาได้พบที่นั่นหลังพายุสงบลง ซึ่งมันก็คือวัตถุหน้าคนที่ดูเหมือนว่ามันจะถูกสร้างโดยใครบางคน ลุคก็ยังบอกอีกว่าก่อนที่พายุนั้นจะโผล่ออกมาเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมา และหลังจากที่เขาได้วิเคราะห์เสียงโทนและจังหวะของมันเขาก็ได้พบกับความเหลือเชื่อที่ว่าเสียงนั้นมันมีรูปแบบเหมือนกับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เลยต่างกันแค่ว่าส่วนสุดท้ายของ ดี เอ็น เอ นั้นหายไป ไม่นานจิมก็คาดเดาว่าเสียงที่ลุคได้ยินนั้นมันคือการทดสอบพวกเขาเพื่อที่จะตรวจสอบว่าพวกเขาเป็นมนุษย์หรือไม่และจิมก็สันนิษฐานอีกว่าการที่ลุคได้ใช้เรดาร์สแกนใส่วัตถุในตอนนั้นทำให้มันตีความไปว่าลุคนั้นไม่ใช่มนุษย์เป็นผลทำให้มันต้องใช้พายุโจมตีพวกลุคแทน จิมจึงอยากให้ลุคลองเติมส่วนที่ขาดหายไปของ ดี เอ็น เอ และทำให้มันอยู่ในรูปแบบเสียงเพื่อส่งสัญญาณไปที่วัตถุนั้น แต่ฟิลก็บอกว่าถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่จิมพูดมันก็จะอาจจะทำให้พวกเขาเกิดอันตรายได้ลุคจึงแนะให้พวกเขาใช้หุ่นสำรวจเป็นตัวส่งสัญญาณเสียงนั้นไปแทนเมื่อหุ่นสำรวจได้เคลื่อนตัวไปใกล้วัตถุหน้าคนนั้นแล้วพวกเขาจึงปล่อยเสียงนั้นออกมาทันที หลังจากที่พวกเขาปล่อยเสียงนั้นไปได้สักพัก เสียงของวัตถุหน้าคนก็ได้ดับลง และบางสิ่งบางอย่างก็ถูกเปิดขึ้นมาในตัววัตถุนั้น ซึ่งมันก็คือประตูที่มันสามารถทำให้พวกเขาเข้าไปข้างในได้ จิม ลุค และเทอร์รี่จึงเลือกที่จะเข้าไปที่นั่น โดยให้ฟิลประจำการอยู่ที่ยานฉุกเฉินเพื่อคอยสอดแนม หลังจากที่พวกเขาทั้งสามคนได้เข้าไปแล้ว พวกเขาก็ต้องพบกับความว่างเปล่า ทันใดนั้นประตูทางเข้าก็ปิดลง ทำให้พวกเขาทั้งสามคนไม่สามารถสื่อสารกับฟิลได้อีกต่อไป จากนั้นพวกเขาก็สังเกตว่าด้านในนี้มีอากาศอยู่ด้วย พวกเขาจึงถอดหมวกอวกาศออก และห้องห้องหนึ่งก็ได้ถูกเปิดออกมาทันที พวกเขาจึงพร้อมใจที่จะเดินเข้าไปดู และสิ่งที่พวกเขาได้พบในห้องนั้น มันก็คือภาพฉายของระบบสุริยะในช่วงที่ดาวอังคารถูกอุกกาบาตพุ่งชนจนดาวล่มสลายลงไป จากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับมนุษย์ดาวอังคาร เขาจึงให้พวกเขาดูเหตุการณ์บางอย่าง ซึ่งก็คือเหตุการณ์ที่เหล่ามนุษย์ดาวอังคารได้หลบหนีออกไปนอกอวกาศ แต่ก็ได้มียานลำหนึ่งที่พวกเขาได้ส่งโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ของพวกเขาไปที่โลก จนทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นที่นั่น และวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกจิม จากนั้นมนุษย์ดาวอังคารก็ได้หายไป และห้องก็มืดลงทันที และมีเพียงแค่สัญญาณแปลกๆบนพื้นเท่านั้น จิมจึงรู้ทันทีว่าที่ที่พวกเขายืนอยู่นี้ก็คือยานอวกาศที่มันกำลังเริ่มนับถอยหลังเพื่อออกเดินทางแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงของฟิลที่พยายามติดต่อพวกเขาอยู่ ลุคจึงบอกให้พวกเขารีบออกไปจากที่นี่ แต่จิมกลับเลือกที่จะไม่ไปกับพวกเขา เพราะเขาคิดว่ามนุษย์ดาวอังคารคงอยากจะให้พวกของจิมไปหาพวกเขาด้วย ทำให้จิมเลือกที่จะเดินทางไปหาพวกเขาเองด้วยความเต็มใจ ช่างมันโลกมนุษย์ และเขาก็รู้ว่าเขาเกิดมาก็เพื่อสิ่งนี้ เหมือนกับที่แบ็กกี้ได้บอกไว้ว่า เราเกิดมาเพื่อยืนอยู่บนโลกใหม่ และมองไปไกลพอเพื่อค้นหาอีกโลกแล้วไปที่นั่น เมื่อจิมพูดจบ เขาก็บอกให้ลุคและเทอร์รี่รีบกลับไปขึ้นยานฉุกเฉินทันที ลุคจึงเข้าใจและยอมให้เพื่อนรักของเขาไป เช่นเดียวกันกับเทอร์รี่ จากนั้นพวกเขาทั้งสองคนจึงรีบออกไปทันที ทางด้านของฟิลในตอนนี้ เขาก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ เพราะพายุฝุ่นจากทางใต้ได้พัดมาถึงค่ายของพวกเขาแล้ว และเขาก็ยังคงติดต่อกับพวกลุคไม่ได้เช่นกัน เขาจึงจำเป็นที่จะต้องเตรียมปล่อยยานฉุกเฉิน ทางด้านของลุคและเชอร์รี่ก็พยายามติดต่อกับฟิลเช่นกัน แต่ก็ไม่เป็นผล พวกเขาจึงต้องรีบขับรถเพื่อไปที่ยานนั้นให้เร็วที่สุด ทางด้านของจิม เขาก็ได้พบว่าจุดที่เขากำลังยืนอยู่นั้น มันก็คือลิฟต์ที่จะส่งเขาขึ้นไปบนยานที่จอดรออยู่ข้างบน แต่เมื่อเขาได้เข้ามาในตัวยานแล้ว เขาก็พบว่ามีน้ำกำลังไหลเข้าท่วมตัวเขา ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่สามารถขยับไปไหนได้เช่นกัน ในที่สุดน้ำก็ได้ไหลเข้าท่วมจนมิดตัวเขา แต่แล้วเขาก็ต้องพบกับความเหลือเชื่อ ที่เขาสามารถหายใจและลืมตาในน้ำได้ กลับมาทางด้านของฟิลที่เริ่มสิ้นหวัง เนื่องจากที่เขาไม่ได้รับการติดต่อมาจากพวกลุคเลย เขาจึงตั้งใจที่จะกดปุ่ม เพื่อออกเดินทางไปตัวคนเดียวด้วยความไม่เต็มใจ แต่แล้วความหวังก็ได้เกิดขึ้น เมื่อฟิลได้รับการติดต่อมาจากพวกลุคว่าเขากำลังจะไปที่นั่น และแล้วพวกเขาทั้งสามคนก็สามารถหนีออกจากดาวนั้นได้สำเร็จ ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางกลับกันอยู่นั้น พวกเขาก็ได้เห็นยานอวกาศลำหนึ่ง ได้พุ่งออกไปต่อหน้าพวกเขาทำให้เขารู้ว่านั่นก็คือยานอวกาศที่จิมเดินทางออกไป และหนังก็ตัดจบลงตรงนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการโดนสปอยหนังเรื่อง Mission to Mars ถ้าคิดยังไงเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็เชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ